พิชัยยืนยันการเจรจาสหรัฐไม่ได้ล่าช้ายังไม่หมดหวังและก็เชื่อว่าแผนที่ไทยเสนอเป็นแผนที่ปฏิบัติได้จริงนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังค่ะให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังจากที่มีข่าวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยถึงอัตราภาษีนำเข้าแบบเหมารวมจาก สิบสี่ ประเทศเริ่มหนึ่งสิงหาคมซึ่งไทยเราอย่างที่ทราบถูกเก็บภาษีศุลกากรในอัตรากว่าร้อยละสามสิบหกโดยประเด็นนี้ค่ะคุณพิชัยบอกว่าเพิ่งรู้ข่าวเมื่อคืนเหมือนกันในการประกาศอัตราภาษีมีข้อความระบุว่าให้เร่งไปคุยก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดซึ่งเลื่อนจากกำหนดเดิมคือเก้ากรกฎาคมหกแปดเนื่องจากว่าต้องใช้เวลาโดยอัตราภาษีที่ส่งกลับนั้นจะมี สองถึงสาม ลักษณะกลุ่มแรกคืออัตราภาษีคงเดิมที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วอีกกลุ่มจะเป็นกลุ่มที่อัตราภาษีเกินร้อยละสี่สิบซึ่งสูงกว่าและจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันและอีกกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มที่มีการนำเสนอไปแล้วแม้จะมีการปรับลดอย่างเช่นญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้โดยประเทศไทยค่ะจะใช้เวลาหลังจากนี้ทำงานให้หนักขึ้นมั่นใจว่าข้อมูลที่ส่งไปแล้ววันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ปฏิบัติหรือผู้ดูแลได้รับทั้งหมดแล้วแต่หนังสือฉบับดังกล่าวออกมาก่อนเพื่อให้ทันวันที่เก้ากรกฎาคมทำให้ฝ่ายปฏิบัติบางส่วนทำงานต่อไม่ได้โดยมั่นใจนะคะสุดท้ายแล้วอัตราภาษีของไทยจะอยู่ในอัตราภาษีที่แข่งขันได้แน่นอนอย่างไรก็ตามข้อเสนอของประเทศไทยยังมั่นใจว่าอยู่ในระดับแข่งขันได้ในประเภทสินค้าเดียวกันกับประเทศคู่แข่งจะต้องไม่มีอัตราภาษีที่ต่างกันมากและอัตราภาษีร้อยละสามสิบหกนั้นไม่ได้ใช้ทั้งหมดซึ่งเราไม่ได้ไปขอลดว่าจะอยู่ในอัตราที่ลดลงมามากน้อยแค่ไหนแต่เป็นการเสนอในเรื่องการขอความร่วมมือซึ่งสหรัฐจะนำเรื่องนี้ไปพิจารณาทำงานร่วมกันและจะมีฝ่ายตอบกลับมาว่าอัตราภาษีเนี่ยจะอยู่ในอัตราภาษีที่เท่าไหร่เลยมั่นใจว่าไม่ใช่อัตราเดียวอย่างแน่นอนส่วนกรณีที่ประเทศไทยเราค่ะมีภาพการเข้าร่วมประชุมกลุ่ม BRICS นะคะจะส่งผลอะไรไหมหลังสหรัฐเรียกเก็บภาษีในกลุ่มนี้ด้วยซึ่งคุณพิชัยบอกนะคะว่าเราไปในลักษณะของ partner ค่ะไปในลักษณะของการเรียนรู้สังเกตการซึ่งคิดว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรยืนยันการตัดสินใจเวลานี้ไม่ใช่การตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะประเทศอื่นๆก้าวหน้าไปมากแล้วเราแค่ไปสังเกตการเท่านั้นเวลานี้คณะทำงานยังคงทำงานต่อไปค่ะและจะเดินทางไปสหรัฐด้วยตัวเองแต่ไม่สามารถกำหนดช่วงเวลาได้และก็อัตราภาษีใหม่ก็ยังคงไม่ได้ข้อสรุปนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะส่วนถามว่าประเทศไทยมีแผนสำรองไหมก็ต้องบอกว่าประเทศไทยมีแผนสำรองอย่างต่อเนื่องไม่ว่าอัตราภาษีจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าร้อยละสามสิบหกเพราะการค้าในเวลานี้ต้องปรับตัวตามสถานการณ์โลกขณะที่ประเด็นนี้ค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทยในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้ด้วยเช่นกันบอกว่าการเจรจาภาษีมีความต่อเนื่องมาตั้งแต่ตนเองไปสิงคโปร์แล้วแล้วก็คุยกับรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐซึ่งสิ่งสำคัญของการหารือกันคือการขอนัดวันเจรจาเนื่องจากเรามีความสัมพันธ์กันมานานแล้วและก็จะให้นัดกันมาก่อนก่อนไปเจรจาแต่ในการเจรจาที่ต้องบอกว่าตอนนี้ใช้อัตราภาษีร้อยละสามสิบหกมองว่าสวนทางกันอยู่บ้างเล็กน้อยเพราะการคุยกับผู้แทนการค้าที่นัดหมายกันซึ่งหลังจากนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการรวบรวมข้อมูลและก็เชื่อว่าน่าจะมีอะไรดีขึ้นโดยรายละเอียดนั้นก็คงต้องรอจากผู้ที่เกี่ยวข้องแถลงอีกครั้ง ต่อกันที่แพทองธารบอกวัฒนธรรมแจงแล้วปมเขมรสอดไส้ชุดไทยในงานแต่งขึ้นมรดกโลกปัดตอบส่งคืนวัตถุโบราณนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะวันนี้เข้าร่วมประชุมครม.นักข่าวก็ถามถึงกรณีที่กัมพูชาเรียกร้องให้ไทยส่งคืนวัตถุโบราณ ยี่สิบ ชิ้นโดยจะออกค่าใช้จ่ายเองซึ่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมหันมาถามสื่อมวลชนนะคะว่าอ้าวนึกว่าจะถามเรื่องชุดไทยนักข่าวก็เลยถามเรื่องชุดไทยค่ะที่กัมพูชาสอดแทรกขึ้นทะเบียนมรดกโลกในการแต่งงานแบบโบราณของกัมพูชาไทยทำหนังสือทักท้วงไหมประเด็นนี้นางสาวแพทองธารบอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมแถลงเรื่องนี้ไปเมื่อเช้าแล้วจากนั้นรัฐมนตรีวัฒนธรรมก็แวะเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สินค้าจากห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้อัตลักษณ์ท้องถิ่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นำมาจัดแสดงบริเวณโถงตึกบัญชาการแล้วก็อุดหนุนสินค้าที่เป็นผ้าซาตินสองผืนลายพระราชทานสิริราชภัตราภรณ์ด้วยปิดท้ายกันที่วราวุธโยนอธิบดีชี้แจงกรณีการแจ้งจับจอนนี่มือปราบสร้างรีสอร์ทบุกรุกที่ดินนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยในวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวถึงกรณีจอนนี่มือปราบอดีตตำรวจอินฟลูเอนเซอร์บุกรุกที่ดินนิคมสร้างตนเองทำรีสอร์ทแล้วก็มีชาวบ้านกว่าห้าร้อยครัวเรือนในพื้นที่นิคมด้วยโดยถามย้ำว่าจอนนี่มือปราบแจ้งความจับอธิบดีและเจ้าหน้าที่นิคมสร้างตนเองนิคมลำโดมน้อยจังหวัดอุบลราชธานีประเด็นนี้คุณวราวุธบอกว่าหลายพื้นที่ก็มีการฟ้องกลับเจ้าหน้าที่เหมือนกันมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ในหลายๆนิคมส่วนแนวทางปฏิบัติจะเป็นอย่างไรเพราะว่าในระเบียบบอกว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นที่อยู่อาศัย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่ส่วนกลางของนิคมคุณวราวุธก็บอกนะคะว่าตามกติกาทุกนิคมจะแบ่งพื้นที่เอาไว้เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ทำถนนทำพื้นที่สีเขียวตามระเบียบของกรมป่าไม้ที่มอบให้กับนิคมสร้างตนเองทุกนิคมจะมีกติกาเหมือนกันหมดซึ่งโดยปกติประชาชนที่เข้าใช้ในพื้นที่จะต้องตรงตามเงื่อนไขในเอกสารใบนคสามนคห้าซึ่งเป็นมาตรการที่ใช้มาตั้งแต่แรกในหลายๆพื้นที่จะมีข้อพิพาทระหว่างกรมกับผู้อยู่อาศัยซึ่งไม่มีความถูกต้องและการฟ้องร้องกันก็เลยเกิดขึ้นขณะนี้กรมก็เลยอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงและย้ำว่าในส่วนนี้คงต้องเป็นท่านอธิบดีชี้แจงด้วยตนเองส่วนที่เจ้าตัวบอกว่าถูกเล่นงานเพราะว่าไปวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีปรมคลิปเสียงของสมเด็จฮุนเซนโดยให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยลาออกจากเรื่องนี้ประเด็นนี้คุณวราวุธบอกค่ะว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาจะร้องเรียนได้แต่ในรายละเอียดขอให้ทางกรมเป็นผู้ชี้แจงจะดีกว่า